โอ้ เรียบร้อยเลยติ
นี่
ป๊าด
เนี่ย เหลือแต่ขนกับขา ถิ่มบางอย่างนี่ เป็ด
ไก่เหลือแปดตัว
มันเข้าไปทางไหนเหรอ
นี่แหละ กัดขาดเลยนี่ บูนี่เข้าไปเลย
บูนี่เข้า
โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับ มาเบิ่งเนาะ ตอนเช้าๆ นะครับ กำลังสิไปเฮ็ดงาน มาเบิ่งว่ากิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้าง แรกก็เข็นจักรยานออกไปก่อนพี่น้อง เข็นจักรยานออกไปก่อนนะครับ แล้วก็สิไป โอ้ ยังบ่ได้เก็บฮอดอันสนามตะกร้ออยู่พี่น้องนะครับ เมื่อคืนพากันเตะตะกร้อกัน ช่วงนี้ซ้อมตะกร้อกันนะครับ ครับ ก็มีแรงงานไทยตื่นมาแล้วพี่น้อง ตื่นมาแล้ว บาดนี้ก็สิไป นี่ครับ บรรยากาศบริเวณที่ทำงานนะครับผม ก็สิไปห่อข้าวนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งนี้นะครับ เฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ช่อง ABC มันจะมี
ไปซอยงาน
มีหลาย
นี่ครับ พอเข้ามากะ นี่ครับ มาพ้อปุ๊บ บัดนี้ก็สิห่อข้าวเด้ครับ บัดนี้ห่อข้าวก่อนพี่น้อง บัดนี้นะครับ เมื่อคืนก็เฮ็ดเมนูไอ้แกงขี้เหล็กไว้นะครับ ห่อข้าว ข้าวก่อนนะครับ มาพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาสแกนนิ้วนะครับ ตอนนี้บ่าวสกลบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ เป็น 2 อาทิตย์แล้วนะครับ บ่ได้เฮ็ดฝั่งนี้แล้วนะครับ ไป สิพาไปว่าไกลบ่พี่น้องนะครับผมนะครับ ผู้เดียวพี่น้อง ผู้เดียวนะครับ กะเพิ่นสับเปลี่ยนกันไปพี่น้อง สับเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ก่อนก็เฮ็ดอยู่ฝั่งนี้เนาะนะครับ ตอนนี้พี่น้องบ่เห็นผม บ่ค่อยได้อยู่ฝั่งนี้นะครับผม คือไปเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเป็นนายจ้างเดียวกันนะครับ นายจ้างเพิ่นมีอยู่สองที่ อยู่ฝั่งพุ้นเพิ่นจะเป็นบ้านนายจ้างพี่น้องนะครับ บ้านนายจ้างนะครับ อยู่พุ้นก็สิมีแรงงานไทยอยู่สองคนนะครับ เอาผมไปเป็นอีกผู้หนึ่งก็เป็นสามคน แต่ว่าฝั่งพุ้นเพิ่นนอนอยู่ทางพุ้นนะครับ บ่าวสกลก็ต้องได้ขี่รถจักรยานนะครับ ห่อข้าวก็ได้แล้วพี่น้องนะครับ ได้แกงขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ผัดผักบุ้งนะครับ ไป โอ้ ครับผม นี่ ไปขี่รถไปนะครับ ฝั่งนี้เพิ่นก็สิปลูกหญ้าพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ในอิสราเอลเฮาเด้อพี่น้องครับ พาเบิ่งระยะทาง เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม ในประเทศอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ออกถนนใหญ่แล้วบัดนี้พี่น้องนะครับ นี่ครับ ก็สิออกถนนใหญ่นะครับ ข้างๆ นี่สิเป็นป่าส้มพี่น้องนะครับ ป่าบักส้มนะครับ ครับ อันนี้ก็ออกจากแคมป์ผมแล้วนะครับ ออกจากที่พักแล้วนะครับ ก็ไปเฮ็ดงานนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เปลี่ยนกันไป แรงงานไทยสับเปลี่ยนกันไป ซอยกันนะครับ ให้เป็นงานทุกฝั่งนะครับ โอ้ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพุ้นนะพี่น้อง โอ้ งามขนาด อย่าเพิ่งขึ้นหลายนะครับ ถ้าขึ้นไวนี่ฮ้อนขนาดเด้พี่น้อง <laughs> ครับ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ย เป็นหยังคือมีเก้าอี้จักรยานมาตั้งอย่างนี้ ด้านหลัง ไปต่อครับผม นี่ละ อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นี่ก็สิเข้าไปในหมู่บ้านฟาโมนัสนะครับ คาฟาโมนัสนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ มีเมฆอยู่ มีเมฆก็อุ่นใจแน่ มันจะได้ไปบดบังแดดแน่นะครับ เอ้า ยังขี่มามื้อนี้ แต่ประตูคือเปิดให้ แสดงว่ามีรถมาด้วยเนี่ยครับ ประตูเปิดพี่น้อง เปิดเฮาก็ไปตั๊ว ส่วนมากผมมาสิบ่เปิดนะครับ สิได้เข้าซอยน้อย มื้อนี้แสดงว่ามันเปิดไวนะครับ 6 โมงเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่พี่น้องเบิ่งบ้านเรือนเขานะครับ รถลาเพิ่นก็สิจอดอยู่นี่ แล้วก็สิมีไอ้คนออกมาออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศนี่แหละครับ ทุกเช้าผมก็จะได้ขี่จักรยานมาสิละ มาเฮ็ดงานนะครับ ผู้เดียวนะครับ นี่รถพี่น้องแรงงานไทยเฮาเริ่มออกไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง นี่คนไทยเด้ครับ ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เริ่มออกไปทำงานแล้ว โอ้โห มีแต่คนไทยแหละครับนี่ คนไทยครับ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง แคมป์เพิ่นที่ผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้แหละ ไอ้ปลูกหญ้านะครับ นะครับ ปลูกหญ้านะครับ ได้ยินว่าเงินเดือนเพิ่นก็ดีคือกันนะครับ ดีอยู่นะ เพราะว่าเฮ็ดงานเลิกค่ำมีโอทีตลอดพี่น้องนะครับ บรรยากาศ นี่คือเข้ามาในหมู่บ้านคาฟาโมนัสแล้วพี่น้องนะครับ หมู่บ้าน จะสิพาเบิ่งจนฮอดที่ทำงานผมเลยนะครับ สวนดอกไม้คือกันนี่แหละพี่น้องนะครับ นายจ้างเพิ่นมีอยู่สองที่นะครับ อยู่บางนี่นี่สิเป็นบ้านเพิ่นเลย บ้านนายจ้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งรถเขาพี่น้อง คันละบักหลายล้านนะครับ แถวบ้านเฮานี่หลายล้าน เพิ่นก็จอดอยู่จั่งซี้ละ ข้างถนนหนทาง นี่ นี่ อันนี้เบิ่งนี่ รถตาห่วงพี่น้อง โอ้ย อย่างหรูเลย สี่ตอง สี่ตอง โอ้ย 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 จะแล่นมาเร็วละ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ใช้ระยะเวลา 2-3 นาที ขี่จักรยานมานะครับ อันนี้ก็สิเป็นสวนของป๋าอ้วนมั้งนี่นะครับ ปลูกต้นไม้จั่งซี้ไว้ขายนะครับ ต้นหมอกต้นไม้นะครับ ไว้ขาย นี่ครับ ขึ้นเนิน ขึ้นเนินนี่ไปก็สิฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ขึ้นเนินนี่ไปก็สิฮอดแล้ว นี่บ้านเมืองเขานะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อนี้รู้สึกว่ามีความเย็นเล็กน้อยนะครับ <laughs> เย็นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ รถเพิ่นจอด แต่ละเฮือนนี่สิมีรถบ่ต่ำกว่าสามคันนะครับ <laughs> ประเทศเพิ่นนะครับ ว่ามันมีทุกคนหมดละนะครับ ไผขับรถเป็นได้ออกให้กันทุกคนนะครับ นี่ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ นี่ล่ะ คือบ้านนายจ้างพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่แหละครับ ก็จะมีพี่น้องแรงงานไทยเฮาอยู่สองคนนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ไปมาหาสู่กันคือเก่านะครับ ที่เป็นทางลงโนนนี่ครับ ก็เป็นคำพม่าคือเก่านะครับ คำพม่ามีดอกไม้ดอกหยังหลายนะครับ ทางนี้ นี่นะครับ คำพม่าฮอดแล้วครับ หว่างทำงานบ่าวสกล นี่ละพี่น้อง หว่างทำงาน นี่ บ่าวสกลก็มาเฮ็ดอยู่นี่ละ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับ มีอังการา มีหยังคือกันนะครับ โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว นี่ฮอดแล้ว น้องแมวนั่งท่าแล้วนี่ ตึ้งตึ้ง นี่ครับ <laughs> ฮะ ห้วย ตายหมดเลยบ่
บ่ บ่ ตัวนึงหาย เหลือตัวเดียว เป็ดตายตัวนึง
โอ้ เรียบร้อยเลยดิ
นี่
ป๊าด
เนี่ย เหลือแต่ขนกับขาที่ถิ่มบางอย่างนี่ เป็ด
ไก่เหลือแปดตัว
มันเข้าไปทางไหนเหรอ
นี่แหละ กัดขาดเลยนี่ บูนี่เข้าไปเลย
บูนี่เข้า
โอ้ย พี่น้อง เรียบร้อย
มันต้องตี
เลี้ยงเป็ดไว้ เรียบร้อย เอ้า โอเคครับ สวัสดีครับ เป็ดตาย